สวัสดีครับผมชาติเจริญทรัพย์นะครับ โอ้พาพี่น้องมาดูรถนวดข้าว นี่มันยุค 70 นะครับ 60 70 หาดูยากครับนี่ หาดูยากสุดๆ เมื่อ 40-50 ปีที่แล้วพี่น้องก็จะทำกันอย่างนี้แหละ จะเกี่ยวข้าวเสร็จก็จะ เอาตู้นวดครับนะเขาเรียกตู้นวดติดกับ รถอาจจะ4ล้อหรือ6ล้อนะครับ แต่ว่าเครื่องยนต์ต้อง อยู่ประมาณ4สูบหรือว่า85แรงม้าขึ้นครับ จะเสร็จแล้วครับ โอ้ หาดูยากพี่น้องแล้วก็ได้ผลตรงนี้ได้ผลดีนะครับ ดูอีกมุมหนึ่งครับโอ้ป๋าแกขยันนะ นี่ครับ โอ้จะโยนอย่างนี้เลย สวยสวยข้าวสวย ข้าวสวยมากครับ อ๋อ จะมีคนนะครับ เจ้าของรถจะเป็นคนแย่นะ นี่ครับเวลาเรามัดข้าวมา ก็จะช่วยกัน นี่ออกมาก็จะได้ฟางครับฟางกองไว้ให้วัวเลยนะครับ นี่ หาดูยากไม่มีอีกแล้ว นะครับ สมัยก่อนไม่มีรถเกี่ยวนะ ก็จะใช้ คนเกี่ยวนะครับใช้คนเกี่ยวแล้วก็มัดตากแดดแล้วก็เอามารวมกันนะครับ นี่ ชั่วโมงหนึ่งได้เยอะอยู่ ผลผลิตอยู่ตรงนี้ไหมน้องนี่ ถ้าได้ร้อยถังสีครับนะร้อยก็จะเอาประมาณสัก เอาสักประมาณ20นะครับหรือว่าผมไม่แน่ใจว่า ค่าเหนื่อยเท่าไหร่นะค่าจ้างมา นี่ วัยรุ่นครับวัยรุ่น ซึ่งหาดูไม่ได้แล้ว ฟางก็จะสต็อกไว้อย่างนี้ครับนะ ถ้าข้าวเยอะฟางก็เยอะ แล้วก็ เอาให้วัวไป <laughs> โอ้ เสร็จแล้วก็จะต้มเป็ดต้มไก่กินกันโอ้ม่วนกุ๊บไปน้องเอ้ย นี่ย้อนยุคครับนะย้อนยุค อย่าว่าแต่ยุค90เลย นี่มันยุค70เลยนะครับ นี่ ดึงเข้าไปดูรอบๆ อ๋อขีดนี่ ตาคนขีดบ่ อันนี้นวดอันนี้นวดวะ นวดเหมือนกันนี่ บ่เอาดิ อันนี้จะสบายกว่าเพื่อนนะครับ <laughs> คอยขีดนะ อย่าขีดเกินนะ ต้องขีดให้ตรงนะ ถ้าได้100 ถัง แบ่งเท่าไหร่ คนนวดได้เท่าไหร่
ไม่รู้ครับ
อ๋อไม่รู้เนาะโอเค ก็จะแบ่งข้าวกัน โอเคโอ้นี่ คนอย่างนี้เลยพี่น้อง นี่ผ่านมาเจอจัดให้นะครับ ใช้คนงานเยอะแต่ว่าได้ฟาง มีติดไหม เขาเขียนว่าเกษตร โอ้เกษตรพัฒนานะเนี่ย เกษตรพัฒนา8 ริ้วครับนะเป็นคนสร้างนะครับ ตู้นี้เดี๋ยวผมจะไปดูใกล้ๆ มา คนหอบก็คนเทข้าวจะไม่ทันนะ โอ้นี่ตาแกอายุเยอะนะ นี่ครับโยนลงไป แล้วก็จะมีคนนี่ครับ เจ้าของรถเป็นคน แย่เข้าไปนะแย่ข้าว ตู้เริ่มผุแล้วพี่น้อง สุดๆว่ารถกระสอบนะเก่าแล้วเจอตู้นวดนี่ เก่ากว่า ระบบสายพานครับเดี๋ยวเราไปดูเครื่องยนต์ เราขับกันยังไง ลมเปลี่ยนทิศทางครับนะ นี่ฟางออก จะเสร็จแล้วพี่น้องเกือบไม่ทัน เครื่องยนต์อีซูซุตัวนี้น่าจะ เอ๊ะถึง85ไหม เดี๋ยวโอ้6 ล้อนี่น่าจะถึงอยู่ ข้าวก็จะข้าวเม็ดเล็กครับข้าวเม็ดเล็ก ใช้คนเกี่ยว เรียกว่ารถนวดข้าวยุค 70 สุดๆไปเลยครับ อ๋อ เดี๋ยวไปดูเครื่องยนต์นะเดี๋ยวเสร็จจะพาไปดูพี่น้อง ดู จะได้กี่ปิ๊บนะครับกี่ถัง คนแย่ก็เหนื่อยนะ คนโยนก็เหนื่อย ว่าจะได้ข้าวพี่น้องนี่ยุคโบราณเลยนะ สุดๆไปเลย ก็ได้ข้าวที่สวยงามนะครับ แต่ก็ยังมีนะมีประปราย ได้ร้อยยังได้ร้อยยังลูกพี่ กี่ถังละ
5แล้ว
35โอ้35ถังสีแล้ว นี่ครับฟางจะ เดี๋ยว ก็จะเอาให้วัวครับนะหรือว่าทำ เห็ดฟางก็ได้ ทำเห็ดฟางจะออกดี เหลือมาเยอะพี่น้องเหลือมาเยอะนี่ นะ แล้วก็เดี๋ยวตกเย็นจะต้มไก่อยู่จวดกัน ตามสไตล์บ้านๆครับนะ นี่ยุค อย่าว่าเลยพี่น้องยุค70นู่นแหละ โอ้โห คนแย่ก็จะใส่แว่นใส่หมวกนะครับ คนโยนนี่ต้องเยอะหน่อย เกี่ยวตรงไหนข้าวนี่ลูกพี่ แค่นี้นะ อ๋อ โอเคเดี๋ยวเรามาดูพี่น้อง เกษตรพัฒนา8 ริ้วเป็นคนสร้างตู้นวดนี่ ตู้นวดก็พัฒนาขึ้นมาครับนะ เป็นรถเกี่ยวข้าว ฟางยิงเลย ก็คนเจ้าของรถเจ้าของตู้นวดก็จะได้ข้าวนะบางคนก็ให้เงิน แล้วแต่ครับเนี่ย โอ้ออกมาดีครับออกมาดีมากเลย นะ ถือว่าหาดูยากพี่น้องหาชมยาก สุดๆไปเลย ไปดูไม่ได้ครับเดี๋ยวไปดู <laughs> นี่ป๋า ดูข้าวนี่ครับนี่ <laughs> อ๋อโอ้ออกมาตรงนี้เลย สวยครับสวย โอ้ยเจ้าจะดึงรางไหมคุณนะดึงเทิร์นก่อน <laughs> มันสิรุดหมอ ไว้รุ่นพวกหูด้วย อ๋อ <laughs> นี่ครับคนแย่ ระบบสายพาน เดี๋ยวพาดูเครื่องไหมน้อง แหม รุ่นนี้มัน KS หรือเปล่า KS ในตำนานหรือเปล่าครับเนี่ย จะเสร็จแล้วพี่น้องช่วยกันแป๊บเดียว นี่ตู้นวดนะครับโอ้เครื่องยนต์เนาะเครื่องยนต์ นี่ครับเครื่องยนต์ โอ้ สุดยอดครับเครื่องยนต์ตัด มันเพลาแล้วก็มาตรงนี้สายพาน เฮ้ยสุดจัดไปเลย ว่ารถอุ้มรถเกี่ยวว่าแรงๆครับ เจอรถนวดข้าวเนี่ย เป็นต้องยอมไหมน้อง ก็ยัง แกก็ยังได้ มีหลายเจ้านะ ที่เรียกใช้บริการครับ สนใจก็เข้าดูได้ครับ YouTube ช่องชาติเจริญทรัพย์หรือว่าเพจชาติเจริญทรัพย์ Excavator and Truck นี่ถือว่าย้อนยุคครับ ย้อนยุค70เอ๊ถึงไหมนะ น่าจะถึงไหมน้องนะ สุดๆไปเลย เรียบร้อยครับนี่เก็บแล้ว เวลาหมดเวลาพี่น้องฝากกดติดตามด้วยครับสวัสดีครับ